สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเก่งคลังแม็กพระราม2นะครับ
ครับผม อันนี้สอบถามนิดนึงพี่ทำไมถึงทุกคนต้องมาที่คลังแม็กครับ
ที่เข้ามาใช้ลูกค้าเข้ามาใช้บริการที่คลังแม็กนะครับก็คือ1นะครับทางร้านเรามีนะครับก็คือ ยางนะครับแม็กนะครับ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับแล้วก็ ลมไนโตรเจน นะครับสลับยางฟรีทุกหมื่นโลนะครับแล้วก็อะไหล่แต่งนะครับ แล้วก็ ยาง แบรนด์หลายๆแบรนด์ ที่ลูกค้าหาเข้ามาที่นี่ จบครบที่เดียวนะฮะ
เราตั้งศูนย์ไปเพื่ออะไรอะพี่
เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางนะครับรถที่วิ่งระยะยาวๆแล้วเนี่ยนะครับ ปี2ปี3ปีนะครับลูกหมากช่วงล่างอาจจะหลวมนะครับศูนย์อาจจะเอียงได้นะครับเราก็เลยจำเป็นต้อง เช็คศูนย์ใหม่ทุกครั้งในการเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางจากทางร้านครับ
แล้วในงบประมาณในการจัดทรงรถนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ถ้าเป็น กระบะนะครับตัวเตี้ยก็หน้าหลังนะครับรับจบอยู่ 3,500 พร้อมตั้งศูนย์ ถ้าเป็นตัวสูงนะครับย้ายแหนบนะครับ 6,500 แก้เพลายันกันแบะนะครับรวมตั้งศูนย์ด้วยนะครับจบเลย
ที่นี่รับรถเก๋งด้วยไหมพี่
รถเก๋งรับครับ
มีช่วงลงช่วงล่างครบไหมครับ
ก็ ดูแล service ช่วงล่างฟรีกว่า 20 รายการนะครับลูกหมากนะครับเปลี่ยนเบรกเจียจานนะครับแล้วก็ โช้คนะครับสปริงนะฮะ ครบเลย
มีน้ำมันเครื่องด้วยพี่ที่นี่
รับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับผมรับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมกรองนะครับผม
ถ้าสมมุติว่าลูกค้ามีของเข้ามาแล้วเขาให้เราเปลี่ยนเรารับไหมครับ
ค่าบริการ100 บาทครับ
ทุกรายการเหรอหรือว่าแยกเป็นชิ้นๆไป
แยกเป็นชิ้นๆไปครับผม
แล้วแต่หน้างานนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ครับผม
ก็สุดท้ายนี้ก็ยังไงก็ฝากนะครับ ร้านคลังแม็กพระราม2ด้วยนะครับหรือเพจคลังแม็กพระราม2นะครับ Facebook นะครับคลังแม็กพระราม2เหมือนกันนะครับ ช่องทาง YouTube นะครับคลังแม็ก Channel นะครับหรือเบอร์โทร 0637033080 ถ้าใครมาไม่ถูกนะครับให้ search Google Map เลยนะครับคลังแม็กพระราม2นะครับ สแกงาม54 56ขอบคุณครับ